สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับร้านบีไบช็อปวันนี้เราจะมารีวิว Ducati สาย Monster
อ่าใคร
อ่า
ใครที่กำลังมองหา naked bike สาย Ducati นี่
สายอิตาลี
ไม้ครบเลย
ขาวกับแดง
ขาวกับแดงแดงเขาเรียกว่าอะไรนะ ปีศาจแดงนี่
สีแดงแรงฤทธิ์
ใครที่กำลังอยากได้นะ
อ่ะ
ก็
อ่ะ
ตอนนี้เรามีตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เลย
อ่ะ
จนถึงปี สองพันสิบสี่ นะครับ
เรามีอะไรบ้างนะ Monster อะไรบ้าง
ตัวนี้เป็น เก้าสามเจ็ด Monster แปดสองหนึ่ง Monster เจ็ดเก้าเจ็ด และก็ Monster เจ็ดเก้าหก มีทั้งตัวธรรมดาและ เอส ทู อาร์ ด้วย
อ่ะ
อ่า ก็ครบเลย
เราก็มาเริ่มกันที่อะไรมีเป็นสิบคันเลยแล้วก็เริ่มกันที่คันแรกเลยแล้วกัน Ducati Monster เก้าสามเจ็ดใช่ไหม
อันนี้คือ
ปียี่สิบสาม
เก้าสามเจ็ด ปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับ รถวิ่ง
อ่ะ
หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตร เครื่องยนต์นะ เกือบพัน เครื่องยนต์เกือบพัน
แหมเครื่องฟิล์มใส่มาด้วยนะเนี่ยฝังถังนะโอ้เป็นรอยได้ท่อแต่งโยชิ
เสียงโหดมากอะ
ฟรีดาวไปเลย
ฟรีดาวครับ
สองแสนสี่หมื่นเก้าบาทที่เปิดไป
ใช่แล้ว สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาว
อ่ะ
ลูกค้าเครดิตดีออกรถศูนย์บาทนะครับ แล้วก็
Ducati Monster เก้าสามเจ็ด
แล้วก็ที่สำคัญนะ ตัวนี้ออกใหม่นะ สี่แสนกว่านะ
ได้ Brembo ข้างหลังเลยป่าไอ้ปั๊มหลัง Brembo ปั๊มล่าง Brembo บนซ้ายขวา Brembo หมด
อันนี้คือเป็น Brembo แบบว่าตัว อันนี้เป็น Brembo บนแบบตัวพันเลย
อ่ารอๆเลยนี่
นะครับ
Brembo ทั้งนั้นเลย
อ่า หรือถ้าใครอยากแบบว่า save งบ
เทปงบลงมาอีก
ประหยัด ประหยัดไปประมาณแสนหนึ่ง
เหลือแสนกว่าบาทแล้วตอนนี้
เหลือแค่แสนกว่าบาท
มีสีขาวเดิมจากโรงงานแล้วก็สีแดงเดิมจากโรงงานอ่ะ
อ่า
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทคันนี้
สีขาวหล่อมาก
หล่อปะ
เป็นขาวเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันครับ ปั๊มบน ปั๊มล่าง ปั๊มหลังเป็น Brembo แล้วก็เป็นตัว แปดสองหนึ่ง เป็นตัวหม้อน้ำแล้ว
หม้อน้ำหรือถ้าไม่ถ้าไม่ชอบสีขาวแล้วก็มีสีแดงมา
อ่า สีแดง
สีแดงได้ท่อเทอร์มิคันนี้วิ่งสี่พันโล
จ้าโช้คทองนี่วิ่ง สี่พัน โลเท่านั้นเองครับ
อ่า
รับประกันเลขไมล์แท้ แล้วก็นี่เลย มีกันสะบัดนะครับ Öhlins แท้ พร้อมด้วยขาจับของดูคาไบ
โอ้โห
หล่อมาก แล้วก็เป็นชุดท่อตรงรุ่นเลยเทอมิ
ตรงรุ่นเทอร์มิโนนี้กันลงกันล้มกระจกปลายแฮนด์ครบหล่อๆทำโช้คทองมาสวยๆเลย
นี่เลยปลอกแฮนด์โดมิโนเรียบร้อยครับ
อ่าถ้าไม่คันนี้สี่พันโลหรือถ้าไม่ชอบก็มีสีแดงอีกนะท่อแต่งทั้งทั้งหมดเลยเนี่ย
แล้วก็จะบอกนะ Ducati Monster ของร้านบีทไปช็อปเราเนี่ย เป็นสีเดิมจากโรงงานทุกคันเลย
ดาวสามหมื่นเก้าดาวเริ่มต้นสามหมื่นเก้านะถ้าเป็นมอเตอร์เอ Ducati Monster แปดสองหนึ่ง
อ่าแปดสองหนึ่งดาวเริ่มต้นที่สามหมื่นเก้าค่างวดไม่แพงด้วยบอกให้
อ่าได้ครับได้ได้มีให้เลือกอยู่สามสี่คันเลย
ค่างวดประมาณสามพันกว่าบาทพี่ได้ขี่ตัวแปดร้อยแล้ว
ตัวแปดร้อย
เออหล่อมาก
นะมีขาวกับแดง
ขาวกับแดง
แล้วก็มารีวิวแบบคันต่อคันให้เห็นเลยนี่ก็ได้ท่อเทอร์มิเนี่ย
นี่ท่อเทอร์มีอันนี้ก็ท่อแต่งหล่อๆนะครับ
อ้าวนี่ตอนนี้ไม่มีตัวเขาเรียกอะไรตอนนี้เราทำโปรโมชั่นส่วนลดจากหน้าป้ายให้ด้วยนะ
นี่นี่ดูหน่อยจากจากราคาเดิมเนี่ยหนึ่งแปดเก้าหายไปเท่าไหร่สามหมื่น
เนี่ย ลดราคาจากป้ายให้เลยแบบนี้เลยนะ
สามหมื่นแม่เจ้า
หนึ่งแปดเก้าตอนนี้เราลดไปสามหมื่นเหลือหนึ่งหนึ่งห้าเก้า
เหลือแค่หนึ่งห้าเก้าราคา
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทลดไปสามหมื่นจากหน้าป้ายโอ้โหราคารถ Ducati นี่ทำส่วนลดให้ขนาด
ใคร ใครผมบอกเลยนะใครแม่งซื้อมือหนึ่งตอนนั้นนะเจ็บจี๊ดเลย
ได้ท่อเทอร์มิด้วยนะ
เออเนี่ยตอนนี้มือสองเหลือแค่แสนกว่าบาทเอง
และที่ที่สำคัญนะส่วนลดจากหน้าป้ายหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นไม่พอนะลดจากป้ายให้แล้วไม่พอ
ไม่พอ
ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์หนึ่งหมื่นห้าพันบาทไม่พออีก
โหยังมีค่าจัดส่ง
ฟรีค่าจะส่งทั่วประเทศไทยไม่ว่าอยู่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 ที่ไหนก็จัด
เออ
จัดส่งฟรีอีก
แล้วก็ฝากบอกต่อด้วยใครที่สนใจนะมีเพื่อนบอกเพื่อนเลยตอนเนี้ย Ducati ที่ร้านบีไปจอบเหลือแสนกว่าบาท
ก็ถูก
แนะนำคนมาซื้อแนะนำคนมาขายได้นะ
อ่ะแล้วก็มาต่อกันที่ Monster เจ็ดเก้าเจ็ดดาวหกพันค่างวดอยู่สามพันกว่าอันนี้เจ็ดเก้าเจ็ดนะ
อันนี้เป็นเจ็ดเก้าเจ็ด
ถังก็จะเล็กกว่าแปดสองหนึ่งหน่อย
ใช่ทรงก็จะเพียวๆหน่อย
เรียวเรียวเพียวๆใครที่ชอบแบบเพียวๆไปรับสาวในเมือง
โอ้โห
ค่างวดสามพันกว่าไอ้ดาวใช้เงินหกพัน
ครับ ใช้เงินแค่หกพันเองวะพี่
อ่าก็ได้เจ็ดเก้าเจ็ด Monster หรือถ้าไม่ชอบแบบชอบแบบโปรอาร์ม
อ่า
ก็เป็นเจ็ดเก้าหกดาวเท่าไหร่นะดาวเก้าพันค่างวดอยู่สี่พัน
ราคาเงินสดนะพี่บิ๊กหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
แต่ส่งแค่สามปีนะ
อ่าแต่ค่างวดสี่พันนี่คือส่งสามปีนะ
อ่าไม่ใช่ส่งอันนี้นะอันนี้ส่งหกไอ้สามพันกว่าส่งห้าปี
ห้าปีนะครับ
อันนี้สามปี
ก็เป็น
ได้ท่อแต่งทั้งหมดเลย
อันนี้
นะ
อันนี้จะมี
เจ็ดเก้าหก
จะมีกันสะบัดด้วยนี่เห็นไหม
Hyper Pro
กันสะบัดก็ยังสีแดงเลยเป็นไง
นี่
หล่อมาก
หล่อมากนี่เนี่ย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 หนึ่งสามเก้าเราไม่ขายเนี่ยเราตอนนี้เราเปลี่ยนป้ายใหม่เลยลดราคาจากป้ายเนี่ยป้ายใหม่ๆเลย หนึ่งหนึ่งเก้าลดไปเลยสองหมื่นเนี่ยเนี่ยเนี้ยลดลดคันละสองหมื่นสามหมื่นแบบ
เป็นไง รถให้เห็น
ลดกระหน่ำทั้งร้านเลยไม่ว่าจะรุ่นอะไรแต่อันนี้เรามารีวิว
อ่ารถ
Ducati Monster ให้
ว่าเรามีเยอะขนาดไหนนะ
อ่ะ
เนี่ยจัดเต็มอันนี้เป็นตัว เอส ทู อาร์
เอตูอาร์ถ้าใครชอบก็มาจัดกันอีก
อ่า เอส ทู อาร์ จะเป็นสีขาวแดง
อ่ามาฟังเสียงท่อแบบว่าเจ็ดเก้าหกหน่อยนิดนึงนิดนึง ใครที่ชอบแบบนี้เสียงอย่างนี้แม่งต้อง Ducati
ก็ ราคานะหนึ่งหนึ่งเก้าตัวเนี้ยเจ็ดเก้าหกก็ยังเครื่องแปดร้อยอยู่นะ
อ่า
ก็ถือว่าได้เครื่องใหญ่ไปใช้เลย
อ่า และที่สำคัญก็ใครผู้หญิงผู้ชายก็ฝากไว้ด้วยครับผู้หญิงผู้ชายซื้อได้หมด
ราคาไม่แรง ได้หมด
ซื้อได้ทั่วประเทศไทยหรือถ้าใครซื้อเงินสดก็จองแค่หนึ่งหมื่น
ที่เหลือ
แล้วเราก็ที่เหลือเราไปเก็บเงินที่ปลายทางได้นะครับใครที่อยู่ช่อง YouTube ของเราอยู่
มีค่าจัดส่งไหม
ฟรี
โอ้โหแม่เจ้า
ผู้หญิงผู้ชายจัดไฟแนนซ์ก็ซื้อได้ทั่วประเทศไทยผู้หญิงผู้ชายโดยไม่ต้องใช้คนค้ำต่างชาติซื้อได้หมด
นู่นเลยผมอยู่เชียงรายส่งเปล่า
ส่งหมด
อุบล
ส่ง
โอ้โหแม่เจ้า
ส่งขาก็ส่ง
หาดยงหาดใหญ่ส่งหมด
ส่งหมดส่งทั่วประเทศ
และที่สำคัญส่งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายหรือถ้าใครมาที่ร้านก็ มามาทำยื่นเอกสารก็ไม่ต้องทำเรื่องจองอีก
โอ้โห ถ้ายื่นเอกสารที่ร้านนะถือเอกสารมาให้ครบ มาไม่รอรอผลอย่างเดียวเซ็นเสร็จรอผล
และร้านของร้านวิทย์ช็อปการันตีก็คือรับประกันเลขไมล์แท้
โอ้โหอันนี้ย้ำเลยสำคัญ
ถ้าไม่แท้ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับร้านเราการันตีเลขไมล์จริงๆนะครับเพราะรถบิ๊กไบค์ทุกคันกอไมล์นะครับเราเราแต่ร้านเราการันตีให้ลูกค้านะครับ
เนี่ย ว่าไม่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็ ฝากอะไรอีก
เราก็คุณภาพครับสำคัญ
รับประกันเครื่อง
เออเรามีรับประกันเครื่องยนต์และระบบไฟให้หนึ่งเดือนเต็มนะครับหรือ
อ่า
หนึ่งพัน กิโลเมตร
อ่า
ซื้อรถบิ๊กไบค์ครับซื้อรถมือสองนะครับต้องซื้อที่มีคุณภาพ
ที่
มีหน้าร้าน
ที่ไหน
ชัดเจนบีทไบค์ช็อปครับผม
แล้วก็เจอกันใหม่ในรีวิวหน้านะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเราเจอกันใหม่ในรีวิวหน้า
ฝากไว้ด้วยเลยสำหรับสายดูคาตินะครับ
อ่าครับผม